การพัฒนาวิชาชีพ สายงานศึกษานิเทศก์ นางสาวศนิชา ปาลวัฒน์ อายุรับราชการ 11 ปี 3 เดือน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาประถมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนเทศบาลตำบลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนบ้านคลองทุเรียน อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งครูคศ2โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งครูคศ3โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งศึกษานิเทศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4หน้าที่รับผิดชอบตามโครงสร้างและหน้าที่พิเศษ ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มงานพัฒนาหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระบวนการเรียนรู้ โดยรับผิดชอบในส่วนหลักสูตรการศึกษาประถมวัย รับผิดชอบในส่วนการนิเทศ กำกับ ติดตาม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ขับเคลื่อนงานประถมวัย มอนเตสซอรี่ คณะทำงานตามโครงการวิถีพุทธ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานธุรการ กลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่งานพิธีกร ข่าวพุธเช้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยเลขา กตปน.และอกตปน.ของสำนักงานเขตพื้นที่ คณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพระราชทาน ระดับประถมศึกษา ปฏิบัติงานอื่นๆ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ผลที่เกิดจากการพัฒนาตนเอง ตามแนวทางของนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลศึกษานิเทศก์ต้นแบบ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ของสมาคมศึกษานิเทศก์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา